สวัสดีครับ สวัสดี อ่า แฟนคลับครับผมเนาะคนไกลบ้าน channel ยี่สิบเอ็ดครับผม วันนี้ครับสิมาบอกว่าร้านค้าโชห่วยครับผมขายของสดครับผม มีห้าอย่างหกอย่างครับที่ขาดไม่ได้ครับผม ต้องไว้ประจำที่ร้านเลยนะครับ มีอย่างแน่บ้านเฮาเนาะอีสานเนาะครับผมเนาะก็บ่หลายอย่างครับผม ถ้าจะขายของสดนะครับผมต้องมีไว้ประจำที่ร้านนะครับผม นี่คนเขาจะ ลูกค้าสิกินดีมากครับผมนี่เดี๋ยวพามาดูครับ อย่างแรก ขาดไม่ได้เลยครับนี่ตัวเด่นเลยครับผมบักฮุงครับมะละกอคือบักฮุงมาเท่าละบักฮุงหรือมะละกอครับมะละกอปั๊บมะเขือเทศไปใส่ตำฮงพริก สดจินดาปลาแดกแซ่บนี่ปลาแดกแซ่บแล้วก็เด็ดเลยสี่อย่างที่ควรมีไว้ประจำสี่อย่างผักชีลาวขาดไม่ได้ครับผมสีจีนต้นหอมครับเด็ดสุดคือผักอีตูครับมีครับมีไม่กี่อย่างครับต้องมีติดร้านไว้ประจำครับผมลูกค้าจะถามเยอะมากครับผมไข่ครับรับรองบ่พลาดแล้วก็ที่เหลือก็จิปาถะครับผมแต่ว่าคำแรกคือต้นหอมมะเขือลาวผักอีตูครับเพราะว่าบ้านเราเขาจะอีสานมันจะแกงจะอ่อมครับผมขี้ลาวชีจีนลาบชีหอมครับผมผักอีตูนี่ครับมีเยอะครับผมร้านค้าควรมีไว้นะครับ